สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมารีวิวดินสอใน Shopee มีลายการ์ตูนนะคะ ถ้าดินสอหายก็ อันนี้คือที่แกะแล้วนะคะ มันเป็นรูปโบ แล้วก็มีรูปเป็ดน่ารักกาบกาบนั่นเอง เป็ดอาบน้ำในคลองนะคะ แล้วก็มีกบนะ นี่นะคะเดี๋ยวมาอันนี้คือกาวเอาไว้ อันนี้คือกาวนะคะ กาวแบบว่าเอาไว้ติดหนังสือค่ะนั่นเองค่ะ อันนี้คือสีรู้ไหมว่าสีมันใช้ยังไง เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลยถอดออกมานะคะ ก็จะมีสีฟ้านี่ถอดออกมาก็จะเจอสีฟ้า นี่จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะระบายก็ระบายแบบนี้เลย แล้วก็มีสีส้มนี่แล้วก็มีสีชมพูด้วยสีชมพูกับสีแดง ใครชอบสีชมพูบ้าง คอมเมนต์มาเอ่ยนะคะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่นะคะ เวลาประกอบ <laughs> เวลาประกอบนะคะ ประกอบง่ายๆอาจจะประกอบให้ดู เริ่มจากสีฟ้า สีฟ้าก็ประกอบตรงนี้ กรอบยังไงก็ได้นะคะ กรอบนี่อย่างนี้เลยนี่นะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ แล้วต้องดูด้านให้มันถูกนะ นี่ โอเค แล้วก็มาประกอบ นี่สีส้มร้องไห้เลยนี่มีรูปน่ารักน่ารักด้วยเห็นไหมคะ นี่นะ นี่ สีเขียว สีเขียวนะคะทุกคนดูนะคะทุกคนมันเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปสีชมพูกับสีแดง น่ารักมากๆเลย รูปนะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประกอบง่ายๆค่ะ ดูนะคะ ประกอบง่ายๆเลย โอเค แล้วก็มีไม้บรรทัดด้วย ไม้บรรทัดค่ะ อันนี้นะคะยังไม่ได้เหลาก็ให้เหลาเองนะคะ ไม่ใช่เหลาด้านนี้นะ เหลาด้านนี้ นี่มีดินสอเจ้าหญิงซื้อจาก Shopee นะคะ นี่ถ้าใครดินสอหาย แล้วว่าสีหายก็สามารถไปซื้อตามได้เลย มาจาก Shopee นะ มีสีแดงกับสีเหลืองค่ะ แล้วนะก็มี และที่สำคัญมีอันใหม่ด้วยแสดงคริสต์มาสนั่นเอง มีรูปร้องไห้สองด้าน แล้วก็มี